สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์ วันนี้เราอยู่กับรายการ FAST SALE เช่นเคยนะครับแต่วันนี้เรามาอยู่กับรถ isuzu ยอดนิยมอีกหนึ่งคัน คันนี้เนี่ยเป็น isuzu ตัว โกลซีรีย์ นะครับปี ศูนย์แปด แต่รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับรายละเอียดเจ้า isuzu คันนี้นะครับ isuzu คันนี้เนี่ยเป็น Isuzu D-Max โฉม โกลซีรีย์นะครับปี ศูนย์แปด ตัวรถเนี่ยสภาพเดิมมากเลยนะครับ อ่ะรถคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านหน้ารถกันนะครับ รถคันนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้าและไฟหน้ารวมถึงไฟตัดหมอกนะครับเราทำการเบิกใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้ตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เดิมแท้จากโรงงานนะครับ สภาพสวยเดิมกริบเลย เดี๋ยวไปดูด้านข้างรถกันนิดนึงนะครับ สำหรับรายละเอียดด้านข้างรถคันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับแม็กเดิมที่เป็นแม็กของ isuzu นะครับเป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของยางนะครับยาง ยางเนี่ยเป็นเบอร์ยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะครับในส่วนของปียางเนี่ยเป็นปียางปี สองพันสิบแปด นะครับสามารถใช้การได้ยาวๆ สภาพสวยเดิมกริบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างตัวรถกันต่อนะครับสติกเกอร์สมาร์ทรวมถึงสติกเกอร์ เอส แอล เอ็กซ์ นี่ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลย อ่าตัวรถเนี่ยยังคงเหลือของเดิมจากโรงงานอยู่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านในรถกันต่อนะครับ ภายในรถคันนี้นะครับต้องบอกว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะสภาพดีมากเลยนะครับรถคันนี้ ในส่วนของกระจกเนี่ยเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง สีครีมนะครับในส่วนคอนโซลเนี่ยรถคันนี้เนี่ย คอนโซลอยู่ในสภาพดีมากเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์โลโก้ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมด ในส่วนของเทปวิทยุนะครับรวมถึงแผงแอร์เนี่ยเป็นแผงแอร์เดิมทั้งหมดเลยนะครับในส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ห้าสปีดนะครับ <coughs> สำหรับเลขไมล์รถคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับรถปี ศูนย์แปด นะครับ ถือว่าเลขไมล์ไม่เยอะเลยนะครับเราไม่เคยมีการก่อไมล์เลยทั้งนั้นเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้านะครับผมขออนุญาตแกะตรงนี้ให้ดูหน่อยแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆมาเลยรวมถึงซอกประตูนะครับน็อตไม่เคยมีการขันหรือแกะประตูอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนด้านท้ายกันต่อครับ บอกแล้ว สำหรับรายละเอียดด้านท้ายรถคันนี้นะครับ อ่าสติกเกอร์เดิมจาก isuzu ยังคงอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ตัวไฟเนี่ยเราทำการเบิกใหม่ให้นะครับ เป็นไฟใหม่ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตรงนี้ให้ลูกค้าดูหน่อยแล้วกัน ในส่วนฝาท้ายรถคันนี้นะครับเม็ดอาร์คต่างยังคงอยู่ครบทั้งหมดรวมถึงรอยน็อตนะครับไม่เคยมีการขันใดๆมาเลย สภาพสวยเดิมเลยนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวเราแวะไปดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อนะครับ ในส่วนห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เลขคานต่างๆเขายังอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงแผ่นเพจเนี่ยเป็นหมุดเดิมจากโรงงานนะครับเป็นหมุดเดิมอยู่ ในส่วนของรอยน็อตฝากระโปรงนะครับรถคันนี้เนี่ยอาจจะมีการเก็บงานเก็บสีมาบ้างตามอายุของปีนะครับแต่รถเนี่ยไม่เคยมีการซ่อมเครื่องใดๆมาทั้งนั้นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมฝากระโปรงยังเป็นของเดิมอยู่นะครับดูจาก เม็ดอาร์คนะครับที่อยู่บนฝากระโปรงที่ยังเหลืออยู่นะครับ อ่าตัวรถเนี่ยเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับโฉมโกซีรีส์แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ำราคาลูกค้ากันอีกทีแล้วกันนะครับ รถคันนี้นะครับเปิดราคาเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าที่มีเครดิตจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามีบริการเซ็นให้ถึงบ้านส่งรถให้ถึงบ้านนะครับนอกจากนั้นแล้วยังเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคลิปนี้เอ้ยรถคันนี้นะครับ ติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดชอบคลิปนี้รบกวนลูกค้าหน่อยกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ผมหน่อยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ